เทียบค่าตัวเบลล่ากับนางเอก4 ม.เห็นชัดใครได้ดีกว่า เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอย่างมากนางเอกสาวใหม่ดาวิกางานงอกอย่างต่อเนื่อง หลังเธอเล่าอดีตในรายการช่อง YouTube ของตัวเอง เมื่อถูกมิวนิษฐาแขกรับเชิญถามว่าเคยไปออกอีเวนต์แล้วเจอกันซีนไหมซึ่งมิวนิษฐาออกปากว่าไม่อยากได้คำถามนี้ก่อนที่มากกี้พูดแบบเดือดๆว่าฉันว่าโดนทุกคนจากนั้นมิ้นท์ชลิดาก็เสริมว่าและโดนคนเดียวกันทำเอาใหม่ดาวิกาถึงกับตาลุก บอกว่าเมื่อกี้แรงมากนะ ก่อนมิวนิษฐาเล่าต่อในตอนนั้นยังเด็ก ซึ่ง organizer บอกเตรียมชุดมาให้ไปใส่หน้างานเลย พอแต่งตัวเสร็จไปหลังเวทีมีคนหายไป ด้านมิ้นเสริมว่าจำได้แล้วตอนนั้นเดินอยู่ มีคนตะโกนว่าให้เดินช้าๆหน่อย พอปรากฏตัวบนเวทีแล้วถึงได้รู้ว่ามีคนไปเปลี่ยนชุดมากันซีนแล้วหนึ่ง ด้านใหม่ดาวิกาเล่าเรื่องของตัวเองต่อทันที สมมุติมีจุดที่ต้องโพสท่าเป็นตัววี เธอต้องอยู่ตรงกลาง พอไปเดินปลายรันเวย์หันมาคือโดนแย่งที่ยืนบนเวที ตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปหยุดยืนที่หน้าเขาเลยทำเอาเพื่อนๆถึงกับบอกว่าแรงกว่า ในขณะที่มากกี้เจอคำถาม เคยร่วมงานกับใครแล้วไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานด้วยอีก ซึ่งเจ้าตัวได้เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเคยเจอแบบไม่มีกักว่า ขอเล่าเหตุการณ์ก่อน แล้วค่อยบอกว่าทำไม ขนาดไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย แต่มีแค่คนเดียว เขาพูดกับฉันว่าคอยดูใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน พูดแบบไม่มีใครอยู่ พูดอยู่ในห้องนั้นแค่2คน แต่กูอัดเสียงไว้ก่อนที่เดินเข้าไปคิดว่าเดี๋ยวจะมีอะไร เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเสียง เชื่อไหมว่าเรากลับไปหาเพื่อนทุกคน และบอกว่าเราไม่ขออธิบายให้ใครฟังนะ ให้ฟังเสียงแล้วทุกคนก็นั่งเงียบๆ ฟังเสียงแล้วทุกคนก็แบบทำเสียงซูด ใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน พร้อมกระซิบบอกเพื่อนว่าเป็นใคร จนหลายคนในโลกโซเชียลต่างไปโยงว่าใช่นางเอกสาวเบลล่าหรือเปล่า พร้อมขุดภาพแฟชั่นโชว์ในอดีตเมื่อปี 2015 ร้อนจนมากกี้โพสต์ข้อความชี้แจงในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าไม่ใช่เบลล่านะทุกคน ไม่เคยมีเรื่องกับเบลล่าทั้งในอดีตและปัจจุบันค่ะ วันนี้เราจะพามาเปิดค่าตัวของพวกเธอเหล่านี้กันค่ะ โดยเบลล่านั้นในปี 2565 สำหรับ 1 เบลล่านั้นเล่นละครเริ่มต้นที่ 80,000 บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น ออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ 200,000 บาทต่อครั้ง 2 ใหม่ดาวิกาเล่นละครเริ่มต้นที่ 150,000 บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ 8 ล้านบาทต่อชิ้น ออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ 200,000 บาทต่อครั้ง 3 มิ้นท์ชลิดาเคยมีข่าวอัพค่าตัวอีเวนต์ 2 เท่า ทำเอาบรรดาผู้จัดงานถึงกับส่ายหน้า แต่ก็ไม่ทราบยอดที่แท้จริง 4 มากกี้ เจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าไม่เบิ้ลค่าตัว รับงานคู่ป๊อกก็ยังไม่ทราบจำนวนค่าตัวได้เหมือนกัน 5 มิวนิษฐา เธอก็เคยมีข่าวมิวนิษฐาปัดค่าตัวอัพ ค่าตัวแข่งยาย่าโตเป็นดาราเข้าถึงยาก แต่ก็เคยมีข่าวของเธอว่าแค่ต้นปีมิวนิษฐาฟาดรายได้เกือบ 50 ล้าน